ไหนบอกว่าผมเป็นเด็กไง กินได้ครับ
ไม่กินใช่ไหม
กินครับ
ของอย่างเงี้ย มันไม่ได้อยู่ที่อายุหรอก มันอยู่ที่การควบคุมตัวเอง
นี่พี่คุยกับผมในฐานะแฟน หรือว่าเด็กในทีมกันแน่ครับ
ถามอะไร ตลก
ตอบก่อนครับ
ก็ในฐานะแฟนไง
อะไรนะครับ
แฟน เด็กในทีม
แฟนสิ ทำไมคนอื่นถึงบอกว่าเราไม่เหมาะสมกัน สำหรับผมนะครับ ผมไม่เคยคิดเลยว่าเราสองคนไม่เหมาะสมกัน
จะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอะ มันก็เป็นสิ่งที่คนคิดขึ้นมาทั้งนั้นแหละ
จริงเหรอครับ
ไม่ต้องคิดมากหรอก
ความรักก็คือความรัก ไม่มีข้อแม้ใดๆ
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ